สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Mini Random วันนี้คือ คุณทำอะไรที่คนอื่นไม่ทำ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนิดนึงเนาะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ เดี๋ยวเราจะจับตัวอักษรเจ็ดตัวนะคะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะคะ มีตัว C ตัว S J R ตัว E นะคะ I แล้วก็ Y ค่ะ ไหนให้พี่ไพ่เล่าให้ฟังเนาะว่าคุณทำอะไรที่คนอื่นไม่ทำ อืม แอบเห็น แอบเห็นไพ่ขึ้นมานิดนึง รู้สึกคิดว่าน่าจะเข้มข้น เจ้มจน ว้าว King of Wands Oh, so sweet. Ace of Cups. Oh, wonderful. Seven of Pentacles. ขออีกสักหนึ่งใบ last one. Oh dear. Okay. <laughs> I'm sorry. I just want one. Let me try one more time. ขออีกหนึ่งครั้งเนาะ Yay! Oh my god! Ta-da! สุดที่รักออกมาค่ะ Good luck charm <laughs> ทำไมน่ารักขนาดนี้ พี่ไพ่ส่งคลื่นพลังงานที่ดีมาให้มากๆเลยนะคะ เราอยากจะแบบอัดคลื่นนี้ส่งไปให้ทุกๆคนให้ได้สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ความห่วงใยที่มีใครสักคนพูดในฐานะเราเป็นสื่อเนาะ เป็นสื่อเป็น messenger ส่งมา มันมีเสียงกระซิบแห่งความห่วงหาอาทรแล้วก็เป็นห่วงมาฝากทุกทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้เลยนะคะ ให้รู้เอาไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำความดี รักษาความดี ทำด้วยจิตใจที่ดีอะค่ะ พลังงานดีๆเหล่านี้มันหล่อเลี้ยงผู้ปกป้องปกปักรักษาคุณ ทำให้เขาเอ่อได้มีโอกาสอยู่ดูแลคุณนะคะ เป็นเกียรติมากๆเลย อืม อบอุ่นจัง สิ่งที่คุณทำอะไรที่คนอื่นไม่ทำนะคะ เรื่องแรกก็คือ คุณเลือกที่จะเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ในความหมายของพี่ไพ่ก็คือ ท่ามกลางที่ท่ามกลางความมืดมนหรือว่าท่ามกลางชีวิตของผู้คนที่พยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนใช้ชีวิตให้รอดไปในแต่ละวันแต่ละวันนะคะ หลายๆครั้งอ่ะ มันทำลายจิตวิญญาณอะไรบางอย่าง มันทำให้ใครบางคนกำลังเหนื่อยท้อ แล้วก็อยากหาทางลัด หรือว่าไม่ไหวแล้วที่จะทำความดี ก็อาจจะเลือกทำบางสิ่งบางอย่างที่ง่าย รวดเร็ว แล้วก็เห็นใจคนอื่นน้อยลง เพราะว่าไม่มีกำลังใจที่จะเห็นใจของตัวเองอีกต่อไปแล้ว แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังเราเนี่ย คุณเป็นดัง แสงเทียนที่ สาดแสงลงไปในค่ำคืนที่มืดมิด หรือเป็นดวงดาวที่อยู่บนฟากฟ้า เป็นดวงดาวที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ถ้าฟ้าไม่ปิดเนาะ ถ้าไม่ได้มีเมฆหมอกอันใดมา บดบัง ในค่ำคืนเวลาคุณแงนหน้ามองฟ้า ยิ่ง อยู่ห่างจากเมืองที่มีแสงรบกวน มากขึ้นเท่าไหร่ คุณจะเห็นความงดงามของดวงดาวเหล่านั้นมากเท่านั้น ตัวคุณก็เป็นดั่งเช่นนั้นนะคะ คุณเลือกที่จะทำสิ่งที่ยาก คุณเลือกที่จะวางความเห็นแก่ตัวของตัวเองลง คุณเลือกที่จะ พิสูจน์ให้ ใครบางคน ไม่ว่าเขาจะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม ให้ได้รู้ว่า ความดีนั้นสำคัญ การ ยืนหยัดยึดมั่น มุ่งมั่น ทำในสิ่งที่ควรทำนั้นน่ะ ผลกลับมาดีเสมอ เหมือนกับที่เขาบอกอะค่ะว่า ทำดีได้ดีเนาะ ทำชั่วได้ชั่ว มันไม่ได้ มีอะไรพลิกแพลงไปไปจากนี้เลย เอ่อ แม้ว่า ทางโลกเราอาจจะบิดพลิ้วได้ด้วยคำพูด แต่ในระบบเวรกรรมในระบบของจักรวาลนะคะ มันตรงไปตรงมาและชัดเจน ไม่มีทนายมาเถียงให้นะ ไม่มีข้อโต้แย้งแบบ อะไรอะ เหมือนปากว่าตาขยิบอะ ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ท่านจะมองเห็นอย่างทะลุปุโป่ง คุณเป็น หนึ่งในตัวแทนที่จักรวาลภูมิใจ คุณทำให้ ใครหลายคนที่หมดศรัทธากับความดีงามไปแล้วกลับมา หาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเหมือนแบบ คนที่หลงทางอะกลับมาเข้าร่องเข้ารอย กลับมาอยู่กับที่กับทางไม่ใช้ชีวิตสเปะสปะ มัวเมาหลงอยู่ในกิเลสหรือว่า ขลุกอยู่ในอีโก้ความต้องการสนองนี้ตัวเอง แล้วก็ ใช้ชีวิตมั่วซั่ว แล้วก็งงว่าทำไมชีวิตเป็นแบบนี้ เหมือนต้องมาตั้งหลักกันใหม่อะเนาะ แล้วคุณก็ยืนตัวตรงอยู่ตรงนั้นอะ เหมือนเหมือนประภาคารเลยค่ะ ที่ เขาเรียกประภาคารใช่ไหม ที่เป็นหอคอยที่ส่องแสงให้เรือยามค่ำคืนได้มองเห็นนะคะ ว่าชายฝั่งอยู่ตรงเนี้ย คุณก็เป็นลักษณะนั้นเลย คุณคอยโบกไม้โบกมือ เรียกผู้คนเพื่อนฝูง เอ่อ ครอบครัว คนที่อยู่ใกล้กัลยาณมิตร พยายามดึงเขากลับมาเนาะว่ากลับมาทางนี้ กลับมาหาพลังงานดีๆกัน กลับมาทำเรื่องราวดีๆกัน มันเหนื่อยจริงไหมเหนื่อยจริง แต่ความสุขมันยั่งยืนกว่า มันยาวนานกว่า กว่าที่จะ ทำอะไรด้วยความสะใจแล้วก็ เอ่อ เลือกรับแต่สิ่งดีงาม มาเป็นของตัวเอง แต่ว่าผลักใส่ความชั่วให้คนอื่นอะไรแบบเนี้ย มันเป็นการที่ เหมือนเหมือนทำให้คนเป็นคนอะ ทำให้มนุษย์มันเป็นมนุษย์อะ มันไม่ต่างจากหุ่นยนต์อะ มนุษย์ต่างจากหุ่นยนต์ตรงไหนคะ มีหัวใจ มีความรู้สึก มีความนึกคิด รู้จักผิดชอบชั่วดี เนาะ แม้ว่ามันจะมีบ้างที่นานๆทีก็คง มีบ้างเนาะ ผิดถูกรู้หมดอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราหลงทางกันได้ เราเดินผิดที่ผิดทางกันได้ แล้วก็แค่กลับมาอยู่ที่เดิมเท่านั้นเอง แต่คุณอะเป็นหลักให้กับคนอื่นๆ คุณเป็นหลักให้ตัวเองด้วย แล้วก็เป็นให้กับคนอื่นๆด้วย เป็นที่พึ่งในวันที่ ใครหลายคนไม่เหลือใครแล้วอะ คุณสามารถทำความดีให้กับคนโดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้จักหรือว่า มีความเขาเรียกอะไรใกล้ชิดเป็นสายเลือดหรืออะไรเงี้ยไม่จำเป็นเลยนะคะ แค่ทำความดีเพื่อที่จะ ทำให้ชีวิตมัน น่าภาคภูมิใจอะทำให้ตัวเองมีความสุข จริงๆก็เป็นลักษณะคล้ายๆสนองนี้เนาะแต่นี้ทางพุทธน่าจะเรียกว่าฉันทะใช่ไหมมันเป็นมันเป็นการอยากทำความดีโดยบริสุทธิ์ใจเนาะมันจะไม่เหมือน เอ่อความความหลงที่อ๋อตัณหาใช่ไหมมันจะเป็นสองตัวที่คล้ายๆกันแต่ว่าตัวหนึ่งมันจะมี negative อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น positive เนาะตัณหาก็แบบคล้ายๆ selfish ใช่ไหมทำอะไรแล้วเห็นแก่ตัว นะคะ ความพยายามของคนเนี่ย ไม่ใช่ของคน ของคุณขออภัย ความพยายามของคุณเนี่ยมัน น่าอัศจรรย์ใจ คุณสามารถทำความดีได้แบบ แน่วแน่และยาวนาน ไม่ได้แปลว่าจะไม่หลุดเลยนะ มีหลุดบ้าง แต่ว่าคุณจะแบบคอยสะกิดคอยเรียกตัวเองกลับมาเสมอ เนาะ เหมือนมีหลักประกันอะไรบางอย่างในชีวิต เหมือนมีผู้คุ้มครอง เหมือนเป็นคนที่ มีความดีปกป้องรักษาตัวเองนะคะ มีครูบาอาจารย์คอย แนะ คอยเขกะโหลก คอยหยุมหัว คอยสะกิดเนาะ เวลาจะออกนอกลู่นอกทางอ่ะ ไม่ใช่ ผิดทางอย่าทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่า อืม ไม่อยากลงเหวเนาะ ไม่อยาก ไปสู่ในภพภูมิที่ไม่ดีอ่ะ ก็ต้องทำตัวดีๆ ใช่ไหม รู้แหละว่ามันทำยากแต่ทำเถอะ ทำแล้วมันจะคุ้ม นะคะ ก็ เรียกได้ว่าเหมือนคุณเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งความดี ทั้งสัญลักษณ์แห่งความอดทน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีด้วยนะ ความโชคดีในความหมายก็คือ คนที่รู้ตัวเองอะว่ากำลังทำอะไรอยู่อะโชคดีมากเลยนะ เพราะมีคนจำนวนมากอะไม่รู้แม้กระทั่งว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ หรือถ้ามันเศร้าไปกว่านั้นคือ เขากำลังจมอยู่ใน ในที่ที่มันไม่เอื้อ กับใจเขาเลยหรือกับ จิตวิญญาณเขาเลยอะเขาก็ไม่รู้อะเหมือนล้มแล้ว ขลุกไปกับโคลนไปเรื่อยๆจากที่เคยเห็นเนื้อตัวเองสะอาดพอขลุกไปขลุกมาก็ชินนึกว่าอืมตัวฉันจะต้องสกปรกหรือว่าความสกปรกเป็นเรื่องธรรมดากลายเป็นแบบนั้นไปเนาะ เอ่อ พี่ไพ่ก็จะบอกเหมือนกันว่าสำหรับ ผู้คนใครก็ตามที่ผ่านมาพบผ่านมาเจอเนาะก็นับว่าเป็นความโชคดี ส่วนตัวคุณนะคะในความดีที่คุณทำคุณก็จะสร้างความโชคดีให้กับชีวิตของตัวเองแต่คุณจะไม่ได้สร้าง แค่กับตัวเองเนาะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าคุณ หมายมั่นปั้นใจเอาไว้ว่าอยากทำแบบนี้มีความสุขที่จะทำแบบนี้ค่ะแล้วความสุขมันสามารถกระจายไปได้ในวงกว้าง กว้างแบบ เรามองไม่เห็นเลยนะปลายทางอยู่ไหนอะสุดลูกหูลูกตามากเลยคือแบบ เป็นคนที่อธิษฐานมาเพื่อทำสิ่งนี้จริงๆอะเป็นคนที่อยากจะขัดเกลาจิตวิญญาณของตัวเองอะพาชีวิตพาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มันไม่ใช่แค่นั้นสิมันอยากพาคนอื่นไปด้วยอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อ่านเองยังชื่นใจ ดีใจจังเลยที่ ได้พบ คนอย่างคุณนะคะ โลกใบนี้สวยงามก็เพราะว่ามีคนอย่างคุณอยู่เนาะ อยากให้มีแบบนี้อยู่เยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ mini random คลิปนี้นะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย